เรามาเริ่มกองทุนแรกครับ กองแรกได้แก่ ES-GQGRMF เป็นกองที่ทุกท่านหลายคนอาจจะคุ้นชื่อนะครับ ESGQG Eastspring Global Quality Growth ครับ เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นโลก มีระดับความเสี่ยงระดับ หก นะครับ โดยกองนี้ครับเป็น Feeder Fund ลงทุนใน Wellington Global Quality Growth กองทุนนี้จะเน้นการลงทุนในตราสารทุนทั่วโลกครับ ที่มีคุณภาพและก็มีการเติบโตที่ดี โดยมีเป้าหมายในการคัดเลือกหุ้นเข้ากองทุนนะครับประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ ตัว ซึ่งก็จะไม่ได้กระจายจนเกินไป หรือกระจุกตัวจนเกินไปนะครับ กองทุนนี้นะครับได้รับ Morning Star ห้า ดาวด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของกระบวนการนะครับในการคัดเลือกหุ้น เวลาเราเลือกกองทุนรวมเนี่ยกระบวนการในการคัดเลือกสินทรัพย์เข้ากองทุนเป็นสิ่งสำคัญ ตัว Wellington Global Quality Growth เนี่ยเป็นกองทุนที่มีกระบวนการในการคัดเลือกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แข็งแกร่ง โดยเขาจะมีปัจจัยนะครับในการคัดเลือกทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งนะครับหุ้นนั้นต้องเป็นหุ้น growth ครับมีรายได้เติบโตจากธุรกิจหลักอย่างยั่งยืนครับ ข้อที่สองครับจะต้องเป็นหุ้น quality ครับมีอัตรากำไรบนกระแสเงินสดอิสระนะครับและมีผลตอบแทนจากเงินลงทุนมีความต่อเนื่องด้วย ข้อที่สามครับมี valuation upside ครับคือมีโอกาสการปรับตัวขึ้นของราคา ด้วยการประเมินมูลค่าโดยการคิดลดนะครับ และข้อที่สี่ครับมี total capital return ครับน่าแปลกใจที่หุ้น growth นะครับเขามองหาการมีการจ่ายกระแสเงินสดเข้ามาด้วยนะครับและสุดท้ายครับต้องมี fundamentals improvement ที่มีผลประกอบการและแนวโน้มในการพัฒนาที่ดีเพื่อการลงทุนในระยะยาวครับ จากปัจจัยเนี่ยนะครับเขาจะใช้ปัจจัย สี่ ตัวแรกครับในการคัดเลือกหุ้นจะนำหุ้นทั้งตลาดครับมาผ่านกระบวนการแล้วเลือก top two quintile เท่านั้นที่ผ่านเข้ามา และถ้าเขาเจอหุ้นที่ผ่านทุกตะแกรงก็จะหุ้นนั้นเข้าพอร์ตครับ โดยการตรงภาพที่เราเห็นตรงนี้ครับจะเป็นการทำ back testing เพื่อบอกว่ากระบวนการนี้มันได้ผลและมันได้ผลตอบแทนที่ดีนะฮะส่วนในเรื่องของการจัดพอร์ตครับโดยพื้นฐานแล้วเขาจะพยายาม balance การลงทุนใน สี่ กลุ่มเลยก็คือ valuation growth capital return แล้วก็ quality แต่แน่นอนครับตลอดเวลาการลงทุนตลาดมีความผันผวนครับ เขาสามารถที่จะทำ tactical allocation ได้ ในจังหวะที่เป็นตลาดขาขึ้นมีการเติบโตครับ เขาจะ overweight ไปที่หุ้นที่มีการเติบโต มีราคาไม่แพง แล้วมองไปถึงอนาคต แต่ในวันที่ตลาดมีความผันผวนอย่างช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ หลายๆ คนก็กลัวหุ้น growth กันใช่ไหมครับ แต่ จี คิว จี ครับก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยการ overweight ไปฝั่งที่มีการมีรายได้เข้ามา และมีความแข็งแกร่ง เพื่อให้ผ่านในช่วงผันผวนไปได้ และทำให้มีเสถียรภาพของผลตอบแทนครับ สรุปโดยสรุปเลยนะครับว่า จี คิว จี RMF นะครับก็จะมีข้อ สาม ข้อในการที่ทำให้คุณสามารถเลือกเขาเป็น core port ได้ ข้อที่หนึ่งครับเพื่อการลงทุนระยะยาวเรามองหาหุ้น growth ที่มีความแข็งแกร่งครับ ข้อที่สองครับต้องเป็นหุ้นที่สามารถผ่านช่วงเวลาแห่งความผันผวนไปได้ มีการต้านทานต่อการตกหล่นของสถานการณ์ที่ดีนะครับ และสุดท้ายครับหุ้นนี้ครับกองทุนนี้นะครับมี track record ที่ดี Morning Star ห้า ดาว แล้วก็มีผลประกอบการมานานยาวนานถึง สิบสี่ ปี โดยผลตอบแทนนะครับเราดูไปที่ ES-GQGRMF นะครับ สาม ปีย้อนหลังเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ห้า ปีย้อนหลังครับเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดแปด และ สิบ ปีย้อนหลัง แปดจุดสอง และตั้งแต่จัดตั้งครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นผลตอบแทนค่อนข้างสูงสำหรับการลงทุนระยะยาว อย่างปีที่ผ่านมาครับทำผลตอบแทนอยู่ที่ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ES-GQGRMF ครับ